ลาโต้อะหัดเอาอันที่มีลายมาขายบ้างดิ
เดี๋ยวนี่ใช่ความผิดของเตงฉันที่ไหนล่ะ ปุกกี้มันบอกว่าอะไรนะคะเตง
มันบอกว่าผมไม่มีลาโต้ลายการ์ตูนขาย
แล้วนี่อะไรอะไรนะฮะ นี่ปุกกี้เคยเห็นเปล่าลาโต้ลายสไปเดอร์แมน
นี่นางเป็ดเคยเห็นเปล่าลาโต้ลายแบทเหมือน
เดี๋ยวเขาเล่นโชว์มันก่อนนะ ตั้งใจดูเก้
อืมอืม
เอาน้ำผึ้งมะนาวแก้วหนึ่งค่ะ
ของหนูนมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
รีค่าสอนวันนี้สิบบาทนะเว้ย
ก็เดี๋ยวเลี้ยงน้ำวันนี้ไง
โอเคดิว
ชายเหมือนเดิมนะใครแพ้เสียมัชเมลโล่
ก็ได้ดิ
อือหืออร่อย
ใครดังต่อก่อนคนนั้นชนะไปเลยนะ
จัดมาดิ
ชนะ อ้วนส่งมัชเมลโล่มา โอ้ยเจ้านี่นั่งกินเลย โอ้ยนี่มันของกองกลางอ้วน
เวลาผมเตะบอลผมเล่นกองอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่มันของส่วนรวม
ผมไม่รู้เดี๋ยวแมงวันมันตอม
มันอยู่ในถุงจะตอมได้ยังไง
อ่ะปุกกี้เอาไปกิน
แต่เองเขามานี่แล้ว
อ้วนวันหลังจะทำแบบนี้อีกนะ
ที่แพ้ได้ไงเนี่ย
นี่ยายปุกกี้เธอกล้าด่าแฟนฉันเหรอ
ก็ก็มาแย่งขนมอ่ะ
โอ๊ยก็แค่ห่อเดี๋ยวจะเป็นอะไรไป
เอาแยมมาไปกิน
หุยเตงอ่ะมีน้ำใจกับเขาเสมอเลย ไม่เหมือนยายปุกกี้ไม่มีน้ำใจเลย
ก็มันแย่งขนมไปอ่ะ นี่ก็ไม่สนใจอะไรเลย
นี่หล่อนกล้ากินน้ำผึ้งมะนาวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันโทรหาแฟนฉันก่อน
เอ้าแล้วทำไมไม่สั่งให้เหมือนกันล่ะ
เตงคะนางเป็ดมันทำร้ายจิตใจเขามันกินน้ำผึ้งมะนาว
อะไรวะ
เตงต้องจัดการให้เขานะคะฮะด่าเขาไร้สาระเหรอเอ้าวางสายด้วย
เป็นฉันนะฉันก็วางฟ้องยันน้ำผึ้งมะนาวบ้าหรือเปล่า
เอะอะไรเป็นฟองเอะอะไรเป็นฟอง
ปุกกี้วันหลังอ่ะมีน้ำใจบ้างนะเตงไม่ต้องเสียใจนะคะ
ผมยังไม่เสียใจเลย
โอ้ยเขารู้ว่าเตงเสียใจที่ปุกกี้มันบน
อ้วนลาโต้อะหัดเอาอันที่มีลายมาขายบ้างดิ
เดี๋ยวนี่ใช่ความผิดของเตงฉันที่ไหนล่ะ
อยากได้แบบมีลายอะเข้าใจปะ
หืมนี่เธอท้าฉันเหรอ เตงคะเดี๋ยวเขามาแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไปซื้อให้เหรอ
ว้าทำไมอีกชิ้นหนึ่งดิ
เป่าลมเล่นแล้วหมดแล้วปุกกี้
โอ้ย
เอะเป็นฟองเอะเป็นฟอง
เจ้าอ้วนกินคนเดียวเลยอะ
เฮ้ยชายแพรรี่ดำนู่นแล้ว
เดี๋ยวบอกว่าผมไม่อยู่นะ
เจ้าชายอย่าให้เจอหน้านะกล้าตัดสายฉัน
เป็นฉันนะฉันก็ตัด
กินมะละกอนางเป็ด
มะนาวดิ
อ้วนกี้เห็นเจ้าชายไหม
ไม่เห็น
อยู่หลังพุ่มไม้
โอ้ยอ้วนมันบอกไม่ให้บอกไม่ใช่หรอ
ผมไม่ชอบโกหก
มันไม่ให้บอกเองแปลว่ามันอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
มันอยู่หลังพุ่มไม้ใช่ไหมฉันวิ่งไปอย่างไวเลยฉันเป็นเดอะแฟลชด้วย
พี่นิดขาเผือกต้องตามมาอย่างติดๆ
อุ้ยกี้ขอเผือกด้วย มันไปดิ
โอเคพี่วันก็ไปด้วย
ชายจะหลบไม่ทันใดชายจะหลบไปทันที
กินน้ำไหมชาย
เออคอมาแห้ง อุ้ย
ชัดไหม
อืมฟูให้ตีเลย
ไหนนางเป็ดบอกว่าอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
โอ้ยไปเชื่อปากหอยปากเป็ด
เอ้า
มีไหมเหรอตรงนี้น่ะฮะมีไหมหัดใช้สมองตัวเองบ้างอย่าให้เขาจูงจมูก
อ้าวนี่ด่าเขาโง่
คิดเอง
อ่ะคิดไม่ออกซะด้วย เวลามีแฟนนะคะจะคิดอะไรไม่ออก สองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
เตงเตงนางเป็ดบอกว่าเดี๋ยวนี้มีลาโต้มีลายแล้วนะ
เออมันก็มีตั้งมาแล้วนะหัดใช้สมองคิดมั่ง
อืมคิดไม่ออกอ่ะ
อุ้ย
พี่มาเผือกแล้วอ้วนก็มาแล้ว
ไปไปไป
ฮะ อ้าว มาตอนลิเกเลิกแล้ว
แถวนี้ไม่มีวัดไม่มีลิเก
โอ้หมายถึงว่าเรามาตอนจบแล้วแล้วเขาไปแล้วอะ
โอ้ยจะพูดให้มันยากเพื่อ
แล้วมีหรือเปล่าลาโต้มีลายอะ
ผมยังไม่รู้แล้วผมก็ไม่มีงบซื้อของด้วย
แล้วบอกขายทุกอย่างเกลือจริงๆ
นี่คุณดูถูกผมเหรอ
ไปแล้วโหอ้วนไม่ได้ดั่งใจเลย
เอ้า
มาดิลลี
ก็มาดิกี้
่ อ้าวเดี๋ยวนี้ไปเล่นกับแฟนแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ยเล่นกับสาวหรือเปล่า
เอาแบบนี้ต้องเลิกเล่นแล้ว พูดแบบเนี้ยใจคอฉันไม่ดีเลยว่าแฟนฉันเจ้าชู้เหรอเก้ฮะทำไมอิจฉาเพื่อนเหรอคิดฉานี่หว่า
อ้าวก็เตือนเฉยๆก็เห็นทุกทีตัวติดกันน่ะ
คนนะเว้ยไม่ใช่ปลาโกที่จะได้มัดตัวติดกันอะรู้อยู่ว่าอิจฉาคนมีแฟนอะ
อ้าว
กี้พูดจาไม่เข้าหูฉันไม่เล่นด้วยแหละ
อืม
เชื่อ เอา
อ้าวตัวนั้นไปตัวนี้มา
นี่ปุกกี้มันกล้าว่าเต็งขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันพูดงั้นอ่ะ
ปุกกี้มันบอกว่าอะไรนะคะเตง
มันบอกว่าผมไม่มีลาโต้ลายการ์ตูนขาย
หืมแล้วนี่อะไรอะไรเนะฮะ
จะเสียงดังเพื่ออะไรอ่ะ
ฉันต้องเพิ่มวอลลุ่มเว้ยแฟนฉันจะได้เห็น
กินลำโพงเข้าไปหรือไง
ฉันไม่ได้กินลำโพงเว้ย
แล้วกินอะไร
กินลำไย ลำไยไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ อ้าวงงเลยดิงงเนี่ย
งงดิร้องทำไมอ่ะ
เตงโชว์มันไปเลยค่ะ เขาก็เป็นแฟนที่รักเตงเกินเบอร์ไม่น้อยหน้าแพรรี่หรอก
ผมไม่ชอบโชว์ผมชอบขาย ปุกกี้เอาไหมอันละสี่สิบ
เฮ้ยเตงเอาไปอวดมันไม่ใช่เอาไปขายมัน
ถ้าคุณคิดจะชอบผมคุณต้องตามใจผมสิ
เออเขารักเตงเกินเบอร์ตามใจเตงเลยค่ะ
เท่าไหร่อ่ะอ้วน
อันละสี่สิบ
เข้าใจว่าวันหลังอย่าเกี่ยวกับแฟนฉัน
โอ้ยตัวนี้ก็สดจังเลย
แต่เขาอยากให้เตงเก็บสามอันนี้ไว้อะ
อันไหนอะ
แบทแมน สไปเดอร์แมน แล้วก็สีแดงเหมือนความรักของสองเรา เนี่ยมันมีตัวนี้ค่ะ อันเนี้ยมินนี่เมาส์แล้วก็มิกกี้เมาส์
แล้วมาไว้หน้าฉันทำไมอ่ะ
อุ๊แล้วเสื้อของฉันก็เป็นมิกกี้เมาส์อะไรมันจะเข้ากันเข้ากัน เดี๋ยวฉันจะแกะเล่นให้หล่อนดูก่อนเลย
อ้วนจะขายปะเนี่ย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ดูฉันกับอ้วนคู่กันก่อนมา เตงเล่นโชว์ไปทีค่ะ
เอาเอาถือ
อ้วนดีๆนะอย่าให้กระเด็น
เอ้ยผมเล่นเป็นน่ะ
แฟนฉันเล่นเป็นแฟนฉันเล่นเป็น
ไง
เฮ้ยแต่เสื้อฉันก็มิกกี้เมาส์นะ
ไม่ได้ถามอ่ะ
อ้วนขายไหมเนี่ย
ผมเล่นอยู่ไม่เห็นเหรอ
บ้าบอทั้งคู่เลยไปดีกว่า
หุยเตงเล่นเก่งมากเลยค่ะ
แต่ที่จับมันเล็กไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเตงเล่นเก่งอยู่แล้ว ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวมันจะโดนหน้าเขานะคะ เราไปโชว์คนอื่นต่อดีกว่าค่ะ เพราะความรักของเอลโลเกินเบอร์
นางเป็ดระวังนะเว้ยเดี๋ยวมันก็มาอวด
ก็ฉันอยู่ห้องเธอมันจะมาอวดได้ไง หัดฉลาดบ้างนะเว้ยกินอาหารให้ครบห้าหมู่
เออใช่ข้าลืมกินเป็ด
อ่า
จะซื้อก็ไม่ขายอะไรของเจ้าอ้วนก็ไม่รู้
เนี่ยลาโต้เนี่ยเขาขอเอาคล้องคอไว้ก่อนนะ จะได้เหมือนมีเขากับเตงอยู่ใกล้กัน
โห
ความรักของเขามันบอกว่าพวกมันสองตัวอยู่ในนี้ นั่นไงใช่ด้วย
กี้เอาไหมอาลาสิ
อืมเตงไม่ต้องขายมันค่ะวันนี้เราจะเอามาอวด
โอเคโอเคโอเค
มันมาเยือนเราแล้วอ่ะกี้
ก็บอกแล้วไงมันไปหาเองที่ห้องไม่เจอก็มานี่
ไม่ข้าตั้งใจมานี่เลย
อ้าว
เมื่อกี้สีแดงไปแล้วต่อไปก็แบทแมนกับสไปเดอร์แมน เตงแกะแล้วเอาไปอวดมาเลยค่ะ
จะดีเหรอ
ทำดิ
เฮ้ยโอเคครับ
เขาไม่อยากดูดเตงเลยนะถ้าไม่จะเป็นเตงชอบดื้อ
โอ้
นี่ปุกกี้เคยเห็นเปล่าลาโต้ลายสไปเดอร์แมน
นี่นางเป็ดเคยเห็นเปล่าลาโต้ลายแบทเหมือน
และเราสองคนก็จะเล่นให้พวกมันดูค่ะ เอ้ยเล่นดิ
ครับ
เขาไม่อยากดูเตงเลยอ่ะ
คู่รักเกินเบอร์คู่ที่สองนางเป็ด
ไม่ต้องพูดกี่แล้วหันมาดู เตงบอกให้นางเป็ดหันมาดูสิคะ
ผมไม่กล้าพูด
เอ้ยก็พูดดิ
นางเป็ดหันดูดิ
ไหนขอดูหน้าคู่รักเกินเบอร์หน่อยดี
โบกมือสิ ครับ เดี๋ยวเขาเล่นโชว์มันก่อนนะ ตั้งใจดูเก้
อืมอืม แค่เนี้ย
ฉันจะเล่นให้มันตอกตอกกัน เอาใหม่
นางเป็ดตัวนี้
ดีมากโชว์ไปเตง ไปใกล้ๆนางเป็ดมันหน่อย
ครับ
อ้วนแล้วทำไมต้องเชื่อมันอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จงหลับไหลจงหลับไหลจงหลับไหล
เราสำเร็จภารกิจแล้ว จงหลับไหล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 
โอ้ย
ไปกันเถอะค่ะดูหน้าพวกมันแล้วน่าจะรำคาญ
ผมรำคาญคุณ
เขารักเตงเกินเบอร์ขนาดนี้เตงกล้าว่าเขาแบบนี้เลยเหรอคะ
เออไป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 
ฉันเสียใจมากเลยนางเป็ด
ปลอม
เอออินไปกับพวกมันเฉย
แล้วสรุปเราไม่มีลาโต้ที่มีลายเลยนะ
ๆเองก็เอาปากกาเขียนรูปนั้นไปดิ
เออเป็นความคิดที่ดีแต่ก่อนอื่นเล่นตรงหน้ามันดีกว่า
โอ้ยมีแต่คนเล่นอะไรตรงหน้าฉันเนี่ย
มานั่งเฝ้าทำไมฮะคนจะดูหนัง
ฉันไม่ไว้ใจ
ทำไมอ่ะ
ปุกกี้บอกว่าชายกายมีคนอื่น
อ๋อไม่ต้องแปลกใจผมหล่อ
หล่อลื่นอะดิ
ไม่ดูแล้วหนังดูข่าวด้วยวะ
นั่งข้างล่างเหรอฉันนั่งด้วย
เวลาลมณ์ดีก็เรียกเตงเวลาลมณ์ไม่ดีก็เรียกชายกาย
คิดว่าฉันจะได้ยินไหมชายกาย เหนื่อยใจเลิกกันไหมชายกายใช่สิเขาไม่มีความหมายแล้ว
เอ้าเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
เป็นผู้หญิงต้องขี้งอนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ เดี๋ยวเขามานั่งเล่นเกมละ
เขาก็ตามไปดูด้วย
โอ้
ต่อไปเราก็มาอวดพวกมันสองตัวต่อเลยค่ะ
ใครอ่ะ
แพรรี่กับชายกายไงคะเพราะเขารักเตงเกินเบอร์มากๆทำให้ขนาดนี้ก็ยิ้มหน่อยสิครับ อืมน่ารัก งอนแล้วเล่นคนเดียวก็ได้วะอืมจะคนเดียวได้ยังไงล่ะ ว่าแล้วเชียว เห็นไหมเนี่ยฉันมีสองอันอยู่ที่คอ
เห็นตาไม่ได้บอด
เอ้า อืมจะเล่นอันไหนให้มันดูก่อนดีเนาะ
อันนี้ อ๋อโอเคชอบนี้ใช่ไหม
แต่ฉันรักแฟนเกินเบอร์ไง อ้าวคลิปนี้ฉันให้เธอเด่นไปก่อนนะ อย่าเอามาไว้ตรงหน้าฉันก็พอ นั่นไงว่าแล้วเชียว เตงเขาทำดีไหมคะ เขารักแบบเกิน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 เบอร์ไปมากเลยยาเฮ้ย สนใจมั่งดิไม่ใช่ดูแต่ทีวี
ครับ
มันไม่ใช่แค่โชว์ไว้บนหน้าเองอย่างเดียวนะเว้ย
แล้วทำอะไรได้อีก
มันสามารถตอกได้ เดี๋ยวมือโปรจะทำให้ดู เห็นยังมือโปรอ่ะ
มือเปื่อยดิ แถมเหม็นด้วย
อืมอ้าวสองดอกแล้วนะ โอ้ยเอ็งก็อิจฉาข้าหน่อยเฮ้ยแสดงความอิจฉา
อุ๊ย อิจฉา
โอ้แค่นั้นก็จบ เฮ้ย ตื่นมาอีกอันหนึ่งไปโชว์
อืม ครับ จะทำตามมันทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกันจักหน่อย
เร็วๆหยิบไป
กับ
จะอ้วนแล้วไม่ต้องมานะ
ผมมาแล้ว
อ้วน ตัวนี้ชื่ออะไรนะ เอออูมามิเหรอ
โอ้ยคุณโรมีมั้ง ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ใช่คุณโรมีหรือเปล่า
ถ้าเตงเล่นแบบนี้เขาก็เล่นด้วย
โอ้โห มาเป็นพวงเลย
อะไรนะคะ เอฟ ซี อ๋อ อยากเห็นแบบสโลว์ได้ค่ะ
ได้ยินตอนไหน
ไม่ต้องยุ่ง
อ้าวไหนบอกรักแบบเกินเบอร์
อ๋ออ๋อ ยุ่งได้เลยค่ะ
ไปชมภาพสโลว์กันได้เลยค่ะ
ฉันพูดเอง
อ้าวปุกกี้มาตอนไหนอะตอนนี้แหละ
จำไปนะพวกหล่อนวันหลังอย่ามาว่าแฟนฉัน
โอ้โห น่าจะสะบึดเลย
เอ้า ก็เพราะว่าฉันรักแฟนเกินเบอร์มาก จ้า เข้าใจไหมเตง เข้าใจไหมเตง
โอ้ยเข้าใจไหมเตง
เข้าใจครับ สนุกไหมครับ ซีรี่ย์รักแฟนเกินเบอร์ตอน
ลาโต้ลายการ์ตูนเขาให้เตงนะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ